안녕하세요 misspeony 입니다 มาถูกโปรแกรมแล้วค่ะ เป็นช่องของโบเองนะคะ ไม่ใช่สาวเกาหลีที่ไหนนะ อุตส่าห์แบบว่า มีทำผมแต่งหน้าอะไรให้เหมือนสาวเกานะคะ ช่วงนี้ก็ติดซีรีส์เกาหลีไม่มีอะไรมากนะคะ ซึ่งมันก็เข้ากับวิดีโอวันนี้ด้วยโบจัดทำเฉพาะคนที่อายุ 25 ขึ้นไปนะคะ ที่กำลังแบบกังวลในเรื่องของริ้วรอยเอยผิวไม่แต่งตึงเอยมีร่องตรงนี้บ้างร่องตรงตีนกาอะไรขึ้นบ้างนะคะ เกิดขึ้นได้สำหรับคนที่อายุ 25 ขึ้นไปนะคะ ต้องยอมรับว่ายิ่งอายุมากขึ้นคอลลาเจนในผิวของเราเนี่ยยิ่งน้อยลงนะคะ ดังนั้นเราจะทำยังไงดี เราก็ต้องหาทุกสิ่งอย่างสกินแคร์ทุกอย่างนะคะ มาช่วยกู้หน้าของเราให้แบบดูอ่อนเยาว์ดูยังดูเด็กอยู่นะคะ ไม่มีใครไม่อยากดูเด็กตลอดกาลนะเชื่อเลยนะ แล้วโบก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใส่ใจแล้วก็ดูแลสุขภาพผิวนะคะ คือต่อสู้ตั้งแต่ตอนที่เป็นสิว พอหลังเป็นสิวเสร็จแล้วก็มีรอยดำพอรอยดำหายไปแล้ว สักพักหนึ่ง โอเคก็เริ่มมาละกระเอยรอยเหี่ยวย่น คือมันก็จะมีร่องตรงนี้บ้างนะคะ ตรงนี้บ้าง มาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเกาหลียี่ห้อหนึ่งนะคะ ซึ่งชื่อว่า It's Skin นะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้จักในเซรั่มของเขาแป้งนะคะ ซึ่งดังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดังมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะนำ2ไอเทมที่เด็ดๆนะคะ ที่ช่วงนี้โบใช้แล้วแบบปลื้มแล้วใช้ทุกวันเลยนะคะ ก็คือ 2 ตัวนี้ค่ะ มีเซรั่มและก็ครีมนะคะ ในไลน์ของเซรั่มนั้นเขามีเยอะมากมาย แต่ว่าสิ่งที่โบใช้ในตอนนี้จะเป็นคอลลาเจนเซรั่มนะคะ ตัวนี้ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Power 10 Formula Co Effector นะคะ ตัวนี้เขาใช้ไฟโตคอลลาเจนและก็คอลลาเจนตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่มาจากพืชผักค่ะ พืชผักบางคนไม่รู้ว่าเฮ้ย เคยได้ยินแต่คอลลาเจนมันต่างกันตรงไหนกับครีมอย่างอื่น มันจะมีคอลลาเจนอะไรบ้าง ก็จะมีคอลลาเจนที่เป็นพืชผักนะคะ อีกพวกหนึ่งก็คือเป็นคอลลาเจนจากสัตว์นั่นเอง แต่ว่าคอลลาเจนที่ดีที่สุดคือคอลลาเจนจากผักค่ะ เพราะว่าเขามีโมเลกุลที่เล็กกว่า แล้วก็สามารถที่จะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ลึกเร็วนะคะ แล้วก็ได้ดีกว่า ส่วนประกอบตัวที่ 2 ที่สำคัญนะคะก็คือ PGA PGA คืออะไรนะคะ ก็คือ Polyglutamic Acid นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะผสมอยู่ในพวกสกินแคร์ต่างๆ มากมายนะคะ และในนี้ก็มีด้วยเขาช่วยเรื่องอะไร ก็เรื่องความชุ่มชื่นทำให้ผิวเราเต่งตึง และก็ PGA เนี่ยแหละทำให้ผิวของเราที่ได้รับการดูแลนะคะการเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น คือการเก็บได้นานจริงๆ เพราะว่าหลังจากที่ใช้คือตอนเช้าโบลงรู้สึกว่าหน้าตัวเองเนี่ยแบบชุ่มชื่นอยู่เลยนะคะ แล้วก็ทึ่งในเซรั่มตัวนี้นะคะ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของ anti aging นะคะ เราต้องหาอะไรที่มัน anti aging อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแบบชุ่มชื่นเต่งตึงนะคะ เอาล่ะ ตัวนี้เนี่ยลักษณะของขวดเขาก็จะเป็นขวดแก้วนะคะ อย่างที่เห็น แล้ว แต่ละสูตรเนี่ยก็จะมีขวดสีไม่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นขวดคอลลาเจนนะคะ แล้วก็จะมีจุกพลาสติกด้วยนะคะ แบบนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบพลาสติกก๊อกแก๊กนะ เป็นพลาสติกอย่างดีนะคะ แล้วตัวนี้เขาก็จะมี เป็นปั๊มนะคะ คล้ายๆกับของ Estée Lauder เลยนะคะ คล้ายมาก คุณภาพดีทีเดียว คือไม่ใช่ถูกอย่างเดียวแต่ว่าคุณภาพด้วยนะคะ ขวดนี้โบ ได้มาใน eBay นะคะ ราคา 10 ยูโรเท่านั้นเองนะคะ แต่ที่เยอรมันก็มีขายนะ โบไปเจอที่ร้านมิชชานะคะ ที่มิวนิกก็ราคา 18 ยูโรนะ อาจจะแพงกว่าแพงกว่าเกือบเท่าตัว แต่ว่ามันแล้วแต่ว่าเราสะดวกไหม ถ้าเราสะดวกที่จะสั่งใน eBay ก็นะ แต่ถ้าคืออยากได้เร็วๆ อยากไปดูที่ร้านแต่ละสูตรเป็นยังไงบ้าง ก็แวะไปได้ที่ร้านที่โบบอกนะคะ เอาล่ะ ตัวนี้มีขนาด 30 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็เวลาใช้ก็ 1-2 หยดเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวโบจะแนะนำวิธีใช้แล้วก็ใช้ให้ดูกันเลยนะคะใน demo เนาะ หลังจากที่ลงเซรั่มไปแล้วนะคะ โบก็จะตามด้วยครีมตัวนี้ค่ะ เขาชื่อว่า Premium Power 10 Formula Facial Cream นะคะ เป็นกระปุกอย่างดีเลยนะ ตัวนี้คือกระปุกแบบดีงามนะคะ ดูสะอาดตาดูอะไร แล้วก็ข้างในนะคะก็จะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อที่สามารถทาไปแล้วรู้สึกว่ามันชุ่มชื่น ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกมันจะแตกตัวด้วยนะเวลาที่ทา จะเป็นครีมสีขาวแบบนี้พอเวลาทาไปแล้วก็จะไม่เห็นสี ก็มี ส่วนประกอบ 2 อย่างด้วยกันที่โบคิดว่าเฮ้ยมันน่าเอามาแชร์นะคะ ตัวแรกก็คืออะเดโนซีนนะคะทำให้ผิวเราผลัดเปลี่ยนเซลล์ได้ตามธรรมชาติได้เร็วยิ่งขึ้น ลดการอักเสบของผิวด้วยนะคะ ซึ่งดีมากๆเลย วิตามิน B3 นะคะ เป็นวิตามินที่มีบทบาทในการบำรุงผิวอยู่ไม่น้อย เขาเนี่ยจะทำให้ผิวของเรากักเก็บความชุ่มชื่นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนเกราะป้องกันผิวชั้นดีเลยทีเดียว ก็จะช่วยในเรื่องของทำให้พวกริ้วรอยต่างๆ รอยดำต่างๆนะคะ ลบเลือนลง จะช่วยในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น นอกจากว่าผิวจะเต่งตึงชุ่มชื่นแล้วยังมีความกระจ่างใสขึ้นอีกด้วย โบคิดว่ามันเป็นสิ่งที่โบกำลังมองหาแล้วมันก็แบบตอบโจทย์ของโบได้ดีมากคือปกติแล้วแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาจะชอบทำแบบโอเค anti aging แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นด้วยใช่ไหมคะ คือจะพบเจอเกือบทุกแบรนด์เลยที่ประมาณนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะที่แบบหน้าของเราเนี่ยจะมีความกระจ่างใสดูมีออร่าดูเปล่งปลั่งขึ้นไปด้วยนะคะ โบสังเกตเลยว่าผิวช่วงนี้ของโบเนี่ยมีความชุ่มชื่นมาก ถ้าใครไปตามที่เพจของโบนะจะเห็นว่าเวลาที่โบแชร์รูป before after เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าผิวของโบมีความ glow มีความเงาแล้วก็ชุ่มชื่นโดยธรรมชาติ ทั้งๆที่ ยังไม่ได้ลงสกินแคร์เลยนะคะ มันก็ยังดูดี แล้วมันเป็นสิ่งที่โบแบบภูมิใจแล้วก็อยากจะมารีวิวให้ฟังนะ ไปดู demo กันดีกว่าว่าขั้นตอนการทาของโบเนี่ยเป็นยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกเป็นการลงเซรั่มกันก่อนนะคะ วิธีการลงของเขาก็แค่ 1-2 หยดนะคะ แล้วก็ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะอายุ30 แล้วมารู้สึกเลยว่าคอฉันมันแตกต่างจากผิวหน้ามาก โบก็เลยหันมาบำรุงคอด้วย นี่แหละมันก็เลยทำให้โบเอามาบอกต่อนะว่าเฮ้ยอย่าไปละเลยตรงนั้นนะคะ อย่าไปคิดว่าเอ้ยมันแพงอย่าไปขี้เหนียว โอเคลงคอด้วย นี่ลงไป2หยด3นะคะ เพราะว่าคอแต้มไปเลยนะคะ5จุด แล้วก็ลำคอ โบจะใช้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ เพื่อจะให้ได้ผลมากที่สุด รู้สึกเลยว่าผิวหน้ามีความฉ่ำน้ำมากขึ้นนะคะ ต่อไปมาลงครีมกันเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาชื่อว่า It's Skin Premium Power 10 Formula นะคะ Facial Cream ก็มาทากันเลยแต้มไปนะคะ 5 จุดเหมือนเดิม จากนั้นก็คอนะคะ วิธีการทาครีมต่างๆเนี่ยให้แนะนำให้ ค่อยๆเบาๆมือนะคะ อย่าไปลูบตบๆเหมือนลูกบอลลูกวอลเล่อะไรอย่างเงี้ยนะ คือเห็นความแตกต่างเลยไหมว่าหน้าแบบดูเฮ้ยชุ่มชื่น ผิวพรรณดูโอเคมากนะคะ แค่นี้เองขั้นตอนการดูแลผิวหน้าง่ายๆนะคะ ถูกและดีอีกด้วยสำหรับการสั่งซื้อเนี่ยโบไม่ทราบว่ามันจะยากไหมถ้าอยู่ที่เมือง Thai นะคะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีคน pre-order แน่นอน แล้วก็ที่เยอรมันนะคะ สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ของ Missha นะคะที่มิวนิกแล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่อินโกสตัดค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมหวังว่ารีวิวของโบจะมีประโยชน์ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ เกี่ยวกับพวกสกินแคร์เกี่ยวกับผิวอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ข้างล่างหรือว่าเข้าไปคุยกันใน Facebook ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายค่ะแพ็กนี้ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ 5 อันฉันก็สวยได้นะคะ มาดูกันว่า 5 ไอเทมที่โบเลือกมาในวันนี้มีอะไรบ้าง